แต่ชุดใหญ่เลยแม่นเบิด
หน้าโบสถ์วัดหนองสิมครับ มีศิลาแลงเก่า ซึ่งเชื่อว่าเป็น ส่วนหนึ่งของ พระ อุโบสถหรือสิม ที่โบราณ ครับ แต่ว่ามีแผ่นเก่าๆรองอยู่แบบนี้ เชื่อกันว่า เป็น ศิลาแลง ที่พระพุทธรูปที่พระเจ้าสุวรรณพิงคาร สร้างสิม อยู่ที่วัดหนองสิมแห่งนี้ หลักฐานมีแค่นี้ แต่ก็เป็นเรื่องน่าสนใจมาก เพราะว่าการที่จะก่อสร้าง สิมมันบ่แม่นของง่ายๆมันมาเห็นแล้วก็รู้สึกว่า มีความ คิดถึงความยิ่งใหญ่ของ เมืองหนองหานหลวงนี้ อันใน สิม ในวัดหนองสิมนี้ก็เลย เป็นสถานที่ที่ควรจะมา ศึกษาประวัติศาสตร์โบราณคดี แล้วก็ปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยครับดูสงบเงียบดี